างตรงนี้นะครับ คือมันจำกัดความเร็วอยู่ที่10ใช่ไหมถ้าเราขับเกิน10เมื่อไหร่เนี่ย ตำรวจจะออก มาไล่เรา แต่รู้เลยไหมไอ้ดงแค ดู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 เดี๋ยวขอไปก่อนขอไปก่อนเดี๋ยวขอไปก่อนใช่ไหม ดูเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวตำรวจมันจะไล่ทันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงจังหวะนี้แหละ Fast and Furious เนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ยทุกคนคุณผู้ชมตำรวจมาแล้ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อู้เบรกเบรกนะเบรก โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Roblox Map Cart Ride Around Nothing นะผมเป็น map รถไฟ นะครับเนาะดู map นี่โอ้โหเป็น map รถไฟนะครับ คือผมอยู่ในเซิร์ฟ VIP เพราะว่า อยากผ่านไง คือจริงๆคือผมเล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดคือเกมนี้คือ ถ้าเกิดรถไฟกับรถไฟ มาแตกกันแบบแค่นี้เดียวระเบิดครับนั่นแหละ ก็เลยมาซื้อ VIP นะครับ คือฟรีมันฟรีมันฟรีโอเคงั้นก็สตาร์ทเครื่องเลยกัน รถไฟอะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังไหมนะฮะ อ่ะเบาสักหน่อย ไปเลย let's go คือเกมนี้ก็คือ อย่าเอาแรงมากไม่งั้นคือ รถไฟคุณจะหลุดรางนะครับ แค่นั้น เนาะเนี่ยขนาดแค่10คือแบบจะหลุดรางอยู่แล้วเนี่ย โอเค ไปครับ let's go ครับ ถ้าเกิดเราถอยหลังมันจะเป็นการเบรกเนาะโอเค ไปเลย let's go yeah yeah โอ้โอ้จะระวังหลุดรางครับ ระวังหลุดราง ไปไปแล้วค่อยๆไปดีกว่าครับ โอเค ไป อ่ะ ตรงไปเลย หยุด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  โอ้ จะหลุดราง โอ้ โอ้ จะหลุดรางอะ ไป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  <coughs> อย่าเกิน10ก็พอ โอ้ ต้องวนแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย โซแสด โอ้ มันยิงได้ด้วย ใช่ครับ คือ เราสามารถยิงกันเองได้ รถไฟสามารถยิงกันเองได้ ยิงกันเองได้เลยนะครับ แบบระเบิดเลยฮะ คือแบบ สมมติว่าแบบมีคนมาไกลใช่ไหม เรายิงกระสุนนัดเดียวอ่ะ โอ้โห ไปเริ่มใหม่เลยแบบเนี้ย อะไรที่โซแซดมากครับ น่าทำแบบเนี้ย ไป โอเค เราเลิกพูดมากแล้วไปดีกว่า โอเค กว่าจะผ่านวนลูปมาได้แบบใช้เวลา 2,000 year เลยแนวนะฮะ มา ผ่านโค้ง แต่ละโค้ง ไป ไป โอ้ชะลอหน่อย ชะลอหน่อย ใจเย็น ใจเย็น ให้ความเร็วเกิน10มันจะแบบ fast and furious นะฮะ ไป let's go let's go ค่อยๆไปนะ มันหลุดรางได้ โอเคค่อยๆค่อยๆมาถึงขนาดนี้แล้วนะโอ้ยมันโยกโยกอ่ะ มันโยกโยกอ่ะ เฮ้ย ใจคอไม่ดีแล้วนะ <laughs> รถไฟโยกโยกโอเคทางตรง Fast and Furious ไปเลยนะครับแบบรถแรงนะรถแรงรถแรง โอเคอุ้ยเบรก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  เกือบไม่รอด โอเค อ่ะโอเคคือทางตรงนี้นะครับคือมันจำกัดความเร็วอยู่ที่10ใช่ไหมถ้าเราขับเกิน10เมื่อไหร่เนี่ย ตำรวจจะออก มาไล่เราแต่รู้เลยไหมไอ้ดงแค ดู เดี๋ยวขอไปก่อนขอไปก่อนเดี๋ยวขอไปก่อนให้ไปไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไหนๆแบบเนี้ยเดี๋ยวตำรวจมันจะไล่ทันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงจังหวะนี้แหละ Fast and Furious เนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ยทุกคนคุณผู้ชมตำรวจมาแล้ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อู้เบรกเบรกนะเบรกเบรก เบรกโอ้โหโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบรกเบรกยาวๆเบรกยาวๆเกือบไม่รอด เอาจริง โอเคฮะ รอดมาได้ครับ คือตรงนี้เราก็ต้อง รอจังหวะนะครับนะ อ่ะหยุดรถไฟเลยก็ดีฮะ อ่ะ รอไฟเขียว เราจะทำการทำตามกฎจราจร เฮ้ย ไม่รางนั้นสั่นวะ อ๋อถ้าเราแบบ ผ่าไฟแดงเนี่ยอาจจะตกแมปก็ได้นะฮะ คือรางมันสั่นตอนไฟแดงเข้าใจไหมโอเคได้เวลา Fast and Furious ฮะ ไปความเร็วแบบจะเศร้า พอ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  โอ้ยโอ้ยมันเบามากก็ไม่ดีนะ เบามากก็ไม่ดีฮะ โอเค โอเคได้ ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นถอยถอยถอย ถอยแล้วใช่ไหม แล้วก็ พุ่งสุดไปเลยถอยเสร็จแล้วจะพุ่งสุดไปเลย ไปได้เลย Lamborghini Let's go โอเค ขึ้นมาแบบเกือบไม่รอดนะฮะ โอเค เอ้ยใจเย็นใจเย็นลืม <laughs> เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดลืมครับลืม อย่าขับอย่าหาขับเกินตอนโค้ง นะครับอย่าหากับขับเกิน10ไม่งั้นไม่รอดแน่ โอเคพอเรามาถึงตรงนี้ครับนะฮะให้เรา หยุดหยุดหยุดเลยหยุดหยุดหยุดนะนี่ โอเค หยุดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาครับแล้วก็กดสวิตช์ฮะ เพราะถ้าเราไม่กดเนี่ยเราจะตรงมาฮะตรงมาเสร็จปุ๊บเราจะไม่สามารถกลับไปได้ เนี่ยมันจะล้อเราจะติดตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ คือตรงข้างหน้าคือถามจริงไปไง เนี่ย ไปไม่ได้ครับผมลองเล่นแล้วนะโอเค เฮ้ยรถไหลรถไหลใจเย็นวัยรุ่น รถไล่นะรถไล่ โอเคครับคุณผู้ชมต่อจากนี้ผมจะไม่รู้แล้วนะครับว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น ผมเล่นสุดถึงตรงนี้ โอเคงั้นไปเลย Let's go let's go ไปดิเฮ้ยวัยรุ่นไปไป เสียวหลุดรางมากครับ น้องสามาไกลน้องแอประเด็น ไปได้เลยแลมโบกินี่ ไป แล้วความยากของมันก็คือมันโคตรไกลดูครับดู โอ้โห อะไรวะ แล้วนี่เราต้องไปไหนอะ อ่ะลงมากันครับ เล่นด้วยความไม่รู้อะไรเลย ไปไป ไม่รู้ อะไรเนี่ย ถ้ากำแพง นี้ช่างมีอิทธิพลมากกว่ากำแพงสำคัญ อีกอันหนึ่ง ถ้าคุณยิงมัน หันไปยิง อ๋อคือเราต้องยิงมันเหรอ What What โอเคตอนนี้ไฟเขียวแล้วครับเราจะไม่สนแล้วว่าจะยิงหรือไม่ยิง ไปได้เลย Lamborghini ไป I don't care I don't care dude I don't care คือเราต้องยิงหรือเปล่าครับ ดูทางก่อน มันเอาจริงคือมันต้องยิงไม่ต้องยิงก็ได้ คือมันบอกว่ากำแพงนี้มีอิทธิพลคือมันก็แปลภาษาไทยที่ได้แย่มากฮะ แปลภาษาไทยยังไงของมันก็ไม่รู้มีอิทธิพลบลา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  โอเคเราจะไปกันฮะ นะค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป Let's go ไปได้เลย Lamborghini ความเร็ว8น่าจะเพียงพอสำหรับชีวิตแล้วนะครับ โอเค ทางนี้คือไงต่อ ทางนี้คือไงต่อครับ จำกัดความเร็วอยู่ที่10โอเค คือ ตอนนี้มันเริ่มจำกัดความเร็วแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือผมจะไม่กล้าเสี่ยงแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น จำกัดความเร็วใช่ไหมโอเคคุณตำรวจผมจะไม่แหกกฎแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณตำรวจเขาวิ่งแบบ Fast and Furious เร็วกว่าผมเนี่ยเกรงว่าจะไม่รอดนะฮะ นะครับตอนนี้คือปล่อยจอยแล้วครับปล่อยโทรศัพท์แล้วนะครับนะดูโอ้โห โคตรตึงนะครับโอ้ อันนี้คืออะไรข้างล่างคืออะไร เย้ไม่มีสวิตช์อะไรใช่ไหม โอเค นี่ป้ายอะไร เอ้ย เดี๋ยว ต้องทำไงอ่ะ หยุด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  shut up หยุด stop stop โอเคอยู่แล้วใช่ไหม นี่คืออะไร จังหวะความเร็วอยู่ที่10อีกแล้วฮะ คืออะไรวะ อ๋อเฮ้ยจะตกไม่
Bye, have a great time.
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้ผมได้ มาอยู่จุดนี้แต่ว่ายังไม่ถึงตรงนู้นเนาะโอเคก็อ่านไว้ก่อนนะครับโอเคไป let's go let's go ไปเลย หวังว่าจะไม่ไฟแดงนะ โอเคไปได้ไหมไปได้ไหม ไปได้นะโอเคโอเค โอ้ไม่ โอ้ไม่ มา เกือบละคือตอนนี้ลุ้นมากนะครับ นะ ให้มันผ่านๆไปเถอะ โอเคไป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  กว่าจะมาถึงตรงนี้นานมาก ไปครับเราจะมากลับมาที่เดิม Let's go Let's go ไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงตรงที่เราคาแล้วนั่นแหละ ไปไปไป อ๋อโอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ รถผมอยู่นู่นปะ รถอยู่นู่นไหมเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน จำกัดความเร็ว โอ จำกัดความเร็ว ถ้าไม่ว่า ผมตกราง ใช่ตัวผมเองตกราง ไปตรงนู่นเลย คือแบบอยากเลี้ยวตรงนี้มาก ไม่ผมจะไปไงอ่ะ อ๋อยิงป่ะยิงป่ะ ยิง นั่นแหละยิงสวย นั่นแหละนั่นแหละยิงครับยิงยิงยิง ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับเดี๋ยวตกอีก อันนี้ทำไงอ่ะ หยุด รถ ไปไงวะ อ๋อ มันจะมีทางให้มาฮะ ไป let's go หยุดหยุดหยุด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เราขึ้นมาได้ไหมอะ ฮัลโหล
Bye, have a great time.
เรียบร้อยครับ มาได้นะครับ แต่ว่าเบรกไม่ทัน โอเค คลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ ไว้วันนี้ก่อนรายการถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเลยนะครับ รถไฟมรณะขอ จบไปเพียงนี้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบายเจ